วรรณกรรมอมตะของศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ ปี 2540 จินตนิยายภารตะ ศิวาราตรี โดยพนมเทียน บทที่ 90 โรหิตาเสียตัว ในที่สุดแผนการทุกสิ่งของอัศกันก็บรรลุถึงจุดมุ่งหมายครบสิ้นทุกประการ กษัตริย์สันดานโฉดมีความโสมนัสปลาบปลื้มพระทัยเป็นที่ยิ่งสั่งทหารให้หยุดพักผ่อนหลบพายุยังบริเวณชะง่อนผาใหญ่อันเป็นที่กำบังลมได้อย่างดีตนเองโอบอุ้มเบญจลักษณ์ลาวัณของดรุณีผู้สิ้นสติสมปดีอยู่ในอ้อมผาหาเสด็จดำเนินเข้าไปในคูหาหินซึ่งได้จัดเตรียมไว้ก่อนนั้นแล้วทันที ประคองนางให้สายญาติเหนือแท่นศิลารายรองไว้ด้วยฟูกหญ้าฝรั่นอันมีสุขันระรวยรื่นนาสา พลางพินิจพิจารณาดวงพักและสรีร่างของนางผู้อ่อนระทวยทอดกายอยู่เบื้องหน้า แสงใต้ที่ปักอยู่บนผนังหินย้อยส่องจับพักตราพริ้มเพราละลานตาสะกดใจเป็นยิ่งนัก เนตรขนงโอดปรางดังดวงจันทร์วันเพ็ญอันบริสุทธิ์ทรงสุขุมานสุขุมละม่อมย้อมหัวใจให้หลิงโลดไปด้วยอำนาจพิศวาสท่วมท้น เนตรปิดพริ้มสนิทและปัสสาวะก็อ่อนเจือจางดังเช่นนางผู้ตกอยู่ในห้วงนิทรารมบรมสุขโอดเพเยอแย้มเหมือนหนึ่งจะยิ้มเชิญชวนให้ดื่มมัทุรสจากกลีบบุปผาสวรรค์ทั้งคู่ มวลพัตราภรณ์ที่ห่อหุ้มวรากายเล่าก็ละหลวมขาดปริเผยให้เห็นชวีกายผุดผ่องละอองนวลอยู่วับแวมเป็นที่ยั่วจิตให้โชตระการไปด้วยไฟปรารถนาอันรุนแรง อุระชูชันเป็นพุ่มพวงเต่งเต้าเย้ยปทุมมานกลางสะหลวงกระเพื่อมขึ้นลงตามจังหวะของปานผ่อนลมหายใจ หลบบังรำไรอยู่ในภูษาบาง และเย็นชื้นด้วยหยาดวสันต์ ทัศนาเป็นสันฐานได้ถนัดถนีนาภีแบนราบโสนีพึ่งผายเหมาะเจาะระเริงครบสิ้นเบญจกัลยาณีลักษณะมิได้บกพร่องเสื่อมสลายไปแม้แต่น้อย อัศกันนั้นถึงแก่การตะลึงพรึงเพริดไปชั่วขณะยามเมื่อลอบพิษทอดพระเนตรตลอดทั่วสารพางแห่งนาง ไฟราคะแผดเผาดวงหทัยจนกายสั่นเทาไปหมดตรึงอยู่กับที่วาระหนึ่งรำพึงอยู่ในฤทัยลิงโลดว่า อันนางามเหยียบสามโลกนางนี้เป็นที่ใฝ่ฝันหวังปองแก่ข้าทั้งหลับและตื่นมาเป็นเวลานานแล้วขอเพียงให้ได้คลึงเคล้าร่วมพิรมเสน่หาแม้เพียงชั่วอึดใจหนึ่งหากว่ามฤตยูจะมาคอยอยู่เบื้องหน้าก็ไม่ได้ประหวั่นพรั่นพรึงมาบัดนี้ราวกับได้นิมิตฝันไปนางได้มาทอดกายเสมือนหนึ่งจะให้เชยชมตามห้วงหฤทัยปรารถนาอยู่เบื้องหน้าแล้ว อย่างลืมตนลืมตายลืมสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่คติพจน์ประจำใจของบุรุษชาติอาชาในอัศการเอื้อมพระหัตถ์อันสั่นเทาด้วยฤทธิราคะอานุภาพมาปลดเปลื้องภูษาที่คลุมร่างนางออกปั่นป่วนรันจวนจิตระริกสั่นไปตลอดทั้งดวงฤดีกล้ำกลืนเขละลงคอ ราวกับสุนัขจิ้งจอกที่มองเห็นซากของกระต่ายนอนคอยเป็นภักษาหารอยู่เบื้องหน้า เทพารักษ์เจ้าเขาที่สิงสถิตอยู่ในคูหาหินแห่งนี้เท่านั้นที่จะทัศนาเห็นพฤติการอันมิบังควรที่ได้อุบัติขึ้นจากบุรุษโฉดช้าสามานซึ่งมิเคารพอยู่ในเชิงชาตรีแห่งตนและแม้ปวงเทพเจ้าเขาเขินก็คงจะต้องเมินพระพักไปเสียจากภาพนั้น ด้วยมิอาจจะทนทอดพระเนตรอยู่ด้วยความสลดแสลงพระทัยเทพ ครั้นแล้วก็คงจะสาปแช่งให้ชายทรชนคนอุบาทได้ประสบกับการหายนะวิบัติตามผลกรรมที่ตนเองได้ก่อขึ้นด้วยจิตอันบาปหนาจนสะสมในอนาคตการที่จะมาถึง บัดนี้ตลอดทั้งเรือนร่างอันงามโสภิตนั้นปราศจากอาภรณ์ปกปิดใดๆเหลืออยู่เลยนอกจากกำไลบาทและกำไลข้อหัตถ์ แสงคบเพลิงวอมแวมเปล่งรัศมีปานแก้วโกเมนอาบไปตลอดทั้งความเปลือยเปล่ามิผิดอันใดกับท่อนงาที่ได้สลักไว้โดยฝีมือของจิตรกรเอก เกศาสยายแผ่กระจายเป็นคลื่นอยู่เหนือที่รองรับร่าง เป็นเส้นละเอียดเงางามราวกับมุ่นไหม เนตรของอัศกันทั้งคู่ลุกเป็นประกายจ้องมาที่ร่างอะไรสติแห่งนางปานจะแผดเผาให้กลายเป็นจุนด้วยดำกฤษณาจดจดจ้องจ้องประมาไปหมดทั้งอุรพางมิอาจจะกระทำสิ่งใดได้ถูกเพราะความตื่นเต้นปิติใจเหลือที่จะกล่าว ครั้นแล้วบุรุษโฉดได้ก้มดูดรสความหอมหวานจากริมฝีปากจิ้มลิ้มนั้นอย่างบ้าคลั่งหัตถ์ทั้งสองก็ป่ายเปะปะลูบคลำซอกซอนไปยังส่วนต่างๆแห่งร่างอันไม่ไหวติงเสมือนจะเป็นเพียงซากศพนั้นในลักษณะอะไรสติสัมปชัญญะ อัศกันบัดนี้ไม่ผิดอะไรกับภมรบ้าที่มัวเมาอยู่ในทิพเกสรแห่งสัตบงกฎสอนไซนาสิกไปทั่ววงพักพิไลลำสอและอุระทั่วทุกส่วนแห่งกายนางโดยมิว่างเว้นประคองเคล้าคลึงคล้ายกายเกยเสียสัมผัสอย่างย่ามพระทัยโดยอีกฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกตัวก็หาไม่อุปมาหนึ่งงูดินที่เกี่ยวกายกระวัดรัดรูปสลักของนางนาคีด้วยความกระสันสวาทฉะนั้น ที่สุดของพฤติการอันไม่มีสายตาคู่ใดพบเห็นนั้นอัศกันเอื้อมหัตถ์อันหยาบรุงรังไปด้วยลมชาติไปยังคบไฟที่ปักอยู่เหวี่ยงให้ดับลงไปกับพื้นดินแสงคบวูบหายไปกลืนสรรพสิ่งในคูหาหินอยู่ในความมืดอันดำสนิทคงมีแต่เสียงน้ำจากศิลาย้อยหล่นลงกระทบหินผาเป็นจังหวะเสียงร้องของค้างคาวและนานๆจะสดับสำเนียงพิโรธของมหาวาตะเบื้องนอกแว่วเข้ามาสักครั้ง ภมรโฉดเพียรพยายามที่จะบินฝ่าเกษียรสมุทรอันไพศาลเพื่อลิ้มรสสุขันเกสรแห่งบุษบาบันกลางห้วงมหรรณพมาเป็นเวลาอันแรมนาน ครั้นเมื่อได้มาประสบบุปผาอันเบิกบานโอภาสพิไลพันธ์กลางสมุทรที่ตนได้มุมานะบากบั่นมาโดยมิคำนึงถึงชีวิตเช่นนั้น สำคัญแน่ว่าเป็นสุมาลัยสวรรค์ซึ่งตนมุ่งหมายมาก็ถลาเข้าเฟ้นฟอนเสพรสกลิ่นเอาอย่างเอมโอดลิงลอดใจเฝ้าเสพแล้วเสพเล่าสะสมกับแรงปรารถนาแห่งดวงใจกระหาย จวบกระทั่งอ่อนระหวยโรยแรงและสิ้นฤทธิ์ไปเองกกตัวห่อปีกซบนิ่งอยู่ในกลีบบุปผาสวรรค์กำซาบซ่านชุ่มชื่นขึ้นด้วยละอองเรณูหมดพลังที่จะขยับปีกบินผละจากกลีบมาลีได้เพราะความตะกระตะกรามแห่งตน อุสาโยกเยือนฟ้าบุรพาทิตอยู่ไรๆ กาแกโกกิลากูแววมากับลมใกล้รุ่งยามนั้นสงัดสิ้นหมดทุกสิ่งทุกอย่างมหาวาตะพัดพาเอาความพิโรธผ่านไปแล้วธรรมชาติกลับคืนมาเป็นตัวเดิมเหล่าทหารของอัศกันนอนกอดอาวุธหลับไหลระเกะระกะอยู่ยังบริเวณหน้าผาด้วยฤทธิสุราบานที่เสพกันอย่างสำเริงสำราญเมื่อราตรีที่ผ่านมาคงมีแต่กองไฟที่สุมจวนดับมอดส่งควันอยู่กรุ่นๆลมรุ่งโบกโบยกลิ่นอันหอมเย็นของดอกไม้ป่าเข้ามาในคูหาหินสะบัดพลิ้วเย็นชื่นไปตลอดทั้งกายเรียกสำนึกกลับคืนมาสู่โรหิตาทีละน้อยแรกเริ่มแห่งสติสัมปชัญญะนางรู้สึกขัดยอกปวดร้าวไปทั่วสารพางกายเปลือกตาหนักอึ้งราวกับมีหินผามาถ่วงไว้แสบเสียวเจ็บระบมผิดปกติสภาพอันเป็นมายิ่งนักพลิกผวาลืมตาสำรวจตนเองเห็นภูษาที่คลุมกายละหลวมหลุดลุ่ยแทบจะเปล่าเปลือยตัวนางเองมานอนอยู่ในถ้ำหินย้อยเปล่าเปลี่ยวแห่งหนึ่งเคียงข้างบุรุษฉกรรจ์ซึ่งป่ายร่างกายอันใหญ่โตกอดกายกายนางอยู่เช่นนั้น จิตสำนึกและความทรงจำก็กลับคืนมาในปัจจุบันทันด่วนรู้สึกด้วยดวงใจแทบจะขาดรอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างในกายอันเป็นที่สงวนแห่งนางได้ถูกโจรหินชาติปล้นไปเสียแล้วอย่างสุดที่จะเรียกร้องให้กลับคืนมาได้ นางแทบจะผวาหวีดร้องออกมาด้วยความปวดร้าวขมขื่นใจ แต่อนิจจาไม่มีเสียงใดๆจะผ่านพ้นออกมาจากลำคออันแห้งผากของนางได้นอกจากนอนตะลึงพรึงเพริดปิ่มว่าชีวิตจะสิ้นอยู่เช่นนั้น เสียงกรนราวกับการสอนของบุรุษผู้กายตะกองอยู่ข้างนางดังสนั่นสำแดงชัดว่าได้หลับสนิทอย่างเป็นสุขและอิ่มเอมฝ่ามืออันหยาบกระด้างหน้าชิงชังป่ายขยุ่มอยู่บนผิวละเอียดของนาภีแห่งนางสอดล้วงเข้ามาใต้ภูษาคลุมก่อให้เกิดความสยดสยิวขยะแขยงเป็นยิ่งนัก โดยแสงรางๆของรังสีมันรัศมีซึ่งฉาบฉายลงมาทางตรอกตรวยช่องชั้นเบื้องบนสังเกตเห็นเขาหน้าของบุรุษผู้นั้นได้เลือนเลือนนางพยายามที่จะเพ่งพินิจครั้นแล้วก็จำได้ในทันทีว่าผู้ปล้นและฆ่าตัวนางมาจากกองทัพทมิฬตลอดจนเป็นผู้ลอบกระทำแก่นางยามเมื่อสลบสิ้นสติไปโดยผิดวิสัยชายชาตรีนั้นคืออัศกันกษัตริย์แห่งวิธัญญานั่นเอง โรหิตายามนั้นลืมสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างนอกจากความแค้นที่ได้บังเกิดขึ้นอย่างเหลือประมาณบุรุษโฉดผู้นี้จะเป็นใครที่ไหนก็ตามเมื่อได้กระทำแก่นางโดยที่มิได้ปลงใจสมัครนอกจากจะปล้นเอาในลักษณะการของโจรใจหยาบเช่นนี้สตรีเช่นนางก็อาจหาญพอที่จะตอบแทนได้ในลักษณะที่นางเองก็มิเคยปรากฏมาก่อน โดยรวดเร็วราวกับจะเป็นการดิ้นรนของนางสมันเพื่อให้หลุดออกจากบ่วงพรานโรหิตารวบรวมกำลังสะบัดร่างกายของอัศกันที่เกยก่ายอยู่หลุดพ้นไปจากกายนางคว้าด้ามดาบข้างกายอัศกันกระชากปราดออกพร้อมกับใช้บาดถีบร่างของกษัตริย์สามานให้ห่างออกไปเพื่อได้ระยะการทะลวงควักเอาหัวใจ และแล้วพริบตานั้นเองปลายดาบที่นางแทงลงมาก็พลาดเป้าหมายกระทบกับแผ่นศิลาดังเปรื่องเกิดประกายไฟแลบวาบด้วยว่าอัศกันพลิกหลบไปได้ทางหนึ่งวิสัยพยัคฆ์ร้ายเช่นอัศกันชอบที่จะรู้ตัวได้ในทันทีที่เสียงดาบกลางออกจากฝัก จึงบัดนี้นางไม่มีโอกาสที่จะแทงซ้ำเป็นครั้งที่สองเพราะอัศกันโถมเข้าถึงตัวนางจับข้อมือไว้แล้วกดนางนอนหงายลงกับพื้นพร้อมกับเสียงสวนสนั่น อนิจจายามาไม่มีรักใต้ฝ่าพระบาทจะโหดร้ายกับสวามีใต้ฝ่าพระบาทเองถึงเพียงนี้เจียวหรือ ไอ้มนุษย์ใจสัตว์ไอ้กษัตริย์แห่งปวงดีและฉาน เสียงของนางแหลมกรีดสะท้านออกมาจากขั้วหัวใจขณะที่ดิ้นรนต่อสู้จนสุดฤทธิ์พยายามจะใช้ดาบทำอันตรายอัศกันให้จงได้การเกลี้ยกล่อมเข้าต่อสู้อย่างดุร้ายของนางอย่างหนึ่งการพรุสวาทบริพาทด้วยความเจ็บแค้นแสนสาหัสของนางอีกอย่างหนึ่งเพิ่มความโหมน้ำพระทัยให้แก่อัศกันยิ่งนักกษัตริย์เสเพลแผดเสียงสวนออกมาเกิดก้องปล้ำเหวี่ยงนางอยู่ไปมาแย่งดาบคืนมาได้ตนเองโถมทับอยู่เบื้องบนจูบเฟ้นฟอนโดยมิเลือกไปตลอดทั้งดวงพักและสวงอกแห่งนางโอดก็พร่ำเจรจาหว่านล้อมปลอบโยนตามสันดานของบุรุษเจ้าชู้โฉดชั่ว โรหิตาจะยินยอมก็หาไม่ได้นางทั้งดิ้นสะบัดหยิกข่วนและกัดไปตามฤทธิ์เท่าที่นางจะมีอยู่ได้ดูจะเป็นการทวีเพลิงสวาทของอัศกันที่มอดดับไปแล้วด้วยความสมจินให้โชตระการขึ้นอีกมิยายที่แสงปัจจุสมัยใกล้จะเยือนฟ้าและมิยายที่นางจะได้รู้สึกกายขึ้นแล้วพร้อมทั้งการต่อสู้ขัดขวางมิยินยอมอัศกันก็คงมุ่งหมายที่จะดื่มรสสวาทซ้ำจากนางอีก ด้วยอารมณ์ราคะวิปริตไม่มีโอกาสที่จะเข้าพระทัยได้เลยว่านางจะเป็นดารุณีอีกผู้หนึ่งซึ่งอยู่ในพระนามของมกุฎราชกุมารียามารตีอันเป็นที่หมายปองแห่งตนคงมีแต่ความตื่นเต้นลำพองและปลาบปลื้มเหลือที่จะกล่าวอย่าเมื่อได้แสวงหาความหวานชื่นจากนางได้สมจิตแล้วเช่นราตรีที่ผ่านมา บัดดลก็มีเสียงโห่ร้องและเสียงอาวุธกระทบกันแซ่สนั่นขึ้นมาจากหุบผาเบื้องล่างประกอบกับสรรพสำเนียงอึงอนต่างๆอันบ่งสัญลักษณ์ว่ามีการสู้รบกันอย่างดุเดือด อัศกันชะงักไปชั่วขณะหนึ่งแต่แล้วก็สลัดความสนพระทัยนั้นออกไปเสียหันกลับมาตะบมนางในอุ้งหัดหมายจะให้สมมโนรมอีกคำรบหนึ่งให้จงได้มิใยสำเนียงแห่งการนองเลือดจะดังใกล้เข้ามาเช่นไร แต่แล้วพริบตานั้นเองอัศกันก็ถึงแก่การพังงะและฟื้นจากอารมณ์อันมัวเมาในกามทันทีเมื่อศีรษะอันปราศจากร่างของทหารแห่งตนคนหนึ่งปลิวกระเด็นจากปากถ้ำเข้ามาอยู่ใกล้กายโลหิตกระเซ็นราวกับน้ำพุพุ่งเข้าปะทะพักอัศกันและศีรษะนั้นก็มีอาการสั่นกระตกแลบลิ้นปลิ้นตาเหมือนจะหลอกหลอนอยู่เบื้องหน้า